ก่อนที่ผมจะหมดแรง ผมจะทำให้สิ่งแวดล้อมในชุมชนดีขึ้น เป็นการสนับสนุนให้ชาวบ้านรู้จักการคัดแยกขยะ
ในหมู่บ้านเราอ่ะเป็นชุมชนจะเป็นบ้านที่แบบติดติดกันหมดแล้วคนเนี่ยก็ชอบเอาเศษอาหารน่ะมาทิ้งที่ในท้องร่องหน้าบ้าน
Big Cleaning ก็หมายถึงว่าการทำความสะอาดโรงอาหารหรือว่าแม่น้ำลำคลอง
มาเห็นใครเอาขยะมาเยอะก็เฮฮากัน มันเป็นเหมือนที่นัดพบกันนะคะตอนนี้
เพื่อส่งต่อให้กับคนรุ่นต่อๆไปในชุมชนได้อยู่กันอย่างมีความสุข ปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมหรือเรื่องขยะในชุมชนเป็นปัญหาที่หนักมากขึ้นทุกๆวัน วันนี้ชุมชนบ้านปากลัดมีวิธีการในการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมในชุมชน ซึ่งเป็นชุมชนพหุวัฒนธรรม แต่เรามีวิธีการในการแก้ปัญหาโดยการปลูกจิตสำนึกให้เด็กและผู้ใหญ่ในชุมชน มีการคัดแยกขยะต้นทาง เพื่อส่งต่อสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นให้กับชุมชนในรุ่นต่อๆไป
ของบางพึ่งจะมีทั้งหมดสามหมู่ที่ได้รับหน้าที่ตรงนี้นะคะ ขยะแต่ละอย่างเนี่ยมันมีหลายชนิดนะคะ เช่นพลาสติกใสพลาสติกเพชรนะคะเอ่อแล้วก็มีกระดาษกระดาษขาวดำแล้วก็กระดาษจับจั๊วหรือเล่ม คือมันจะแยกเป็นประเภทและราคาจะแตกต่างกันนะคะ ถ้าใครไม่แยกขยะมาเราจะตีรวมต่ำนะคะ ราคาที่ต่ำแต่ถ้าแยกมาเขาจะได้ราคาตรงนี้นะคะถ้าสมัครไปเรื่อยๆทุกเดือนทุกเดือนเงินมากกว่าสามร้อยคุณสามารถเบิกเบิกไปใช้ได้นะคะแต่ต้องคงไว้สามร้อยบาทสมาชิกเสียชีวิตเราจะเบิกศพละสิบบาทค่ะ เราก็จะเบิกไปให้กับทางเทศบาลนะคะเทศบาลก็จะจัดการตรงนั้นค่ะการทำธนาคารขยะตรงนี้เป็นผลดีนะคะ ทำให้ขยะในชุมชนเนี่ย ลดจำนวนลงนะคะ ทำให้คนที่ที่เก็บขยะเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะและเพื่อนๆที่มาเนี่ยนะคะส่วนมากก็เป็นอาสาสมัครอยู่แล้วมาเห็นใครเอาขยะมาเยอะก็เฮฮากันมันเป็นเหมือนที่นัดพบกันนะคะตอนนี้แล้วเราก็อยากให้การทำงานแบบนี้นะคะยั่งยืนตลอดไปจนถึงชั่วลูกชั่วหลานของเราเด็กๆเขาจะได้เห็นคุณค่าของ สิ่งแวดล้อมนะคะในการทำตรงนี้
ในชุมชนบ้านปากลัด มีจุด รับบริจาคขยะรีไซเคิล เพื่อสาธารณกุศล ขยะรีไซเคิลเช่น กล่องกระดาษ ขวดเพชรขวดใสขวดสี หรือพลาสติก ทั่วๆไปพลาสติกยืดนะครับกล่องลังอะไรพวกนี้ เป็นวัสดุรีไซเคิลซึ่ง มันเพิ่มมูลค่าได้ และเมื่อเราขายได้เรานำไปบริจาคให้กับมัสยิดหรือโรงเรียนต่อไป
สิริมาฉายแล้วนนะคะ จะมาพูดถึงเรื่องการทำปุ๋ยอินทรีย์นะคะ ที่ทำเพราะว่าในหมู่บ้านเราอ่ะเป็นชุมชน จะเป็นบ้านที่แบบติดติดกันหมด แล้วคนเนี่ยก็ชอบเอาเศษอาหารน่ะมาทิ้งที่ในท้องร่องหน้าบ้าน ตกเย็นเนี่ยเราก็จะเดินไปตามหมู่บ้านข้างนอกมันจะมีร้านอาหารนะคะ ก็ไปเก็บมาทุกเย็นเลย เพื่อเอามาหมัก แล้วเศษอาหารทุกชนิดที่เรากินทุกอย่างเลย ไม่เว้นแม้ว่าอะไรก็คือใส่ได้หมด เปลือกไข่ที่เราทอดเนี่ยมันจะมีใยอยู่ในเปลือกไข่บีบให้มันเล็กๆใส่ลงไปโรยลงไปเรื่อยๆทำแบบนี้ทุกวัน แล้วเวลาจะใช้เนี่ยโรยไปให้ทั่วไม่เป็นอันตรายกับคนค่ะ นี่แหละค่ะ
สวัสดีครับผมนายมนูผู้เกตเป็นประธานธนาคารขยะของหมู่สิบห้า ชาวบ้านต่างๆส่วนใหญ่ก็มักง่ายนะครับทิ้งลงคลอง แต่นี้เรามีจิตอาสา ซึ่งประกอบด้วยผู้นำชุมชนอสม และจิตอาสาอื่นๆ เราก็เช้าเราก็ตั้งทีมมาทำการเก็บขยะในคูคลองเป็นต้นไป เมื่อเราทำบิ๊กคลีนนิ่งเราเก็บขยะในในคลองนะครับเราจะสามารถแยกเช่นขวด แก้ว พลาสติกใส หรือสิ่งที่เราคิดว่าสามารถเป็นขยะรีไซเคิล เพื่อมาสร้างรายได้ในชุมชนนะครับ เราก็จะมาแยกขยะ เราก็จะมาขายในธนาคารของขยะนะครับ เพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชน ในตำบลลัดหลวงของเราครับ
ในโลกที่เต็มไปด้วยปัญหาขยะ และปัญหาสิ่งแวดล้อม การคัดแยกขยะไม่ใช่หน้าที่ของคนใดคนหนึ่งแต่เป็นปัญหาสำหรับคนส่วนรวมทุกคน เพื่อส่งต่อให้กับอนาคตสู่คนรุ่นหลัง การเริ่มต้นจากภายในชุมชนอาจเป็นก้าวแรกที่สำคัญในการสร้างการเปลี่ยนแปลง ที่ยั่งยืน